มีชายคนหนึ่ง เขายากจนมากจึงมาขอทานข้างถนน เขาไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าว แต่มีผู้หญิงใจดีคนหนึ่ง ดูร่ำรวย เขาเห็นผู้ชายคนนั้นรู้สึกสงสารมากจึงให้เงินไปผู้ชายดีใจมากๆเขาจึงจะเอาไปลงทุนเขาได้ลงทุนกับร้านไอติมแผงลอย เขาทำไปมีคนซื้อบ้างไม่มีบ้าง เขาก็ได้เงินมา และเขาก็พยายามทำไปเรื่อยๆจนมีคนซื้อเยอะขึ้น จนเขามีเงินสามารถไปซื้อรถขายไอติมเพื่อหารายได้เพิ่มให้เยอะขึ้นได้ ทำให้ เขา มีเงินเพิ่มขึ้นมีคนมาซื้อเพิ่มขึ้นและเขารู้สึกดีใจมากที่เขาขายของได้เยอะขึ้น คนซื้อเยอะขึ้น จนกระทั่ง เขามีเงินมหาศาล มากมายเป็นกายกอง และเขาจึงมาเปิดบริษัท ยักษ์ใหญ่แห่งการทำไอติม ของเขา จนตอนนี้เขาเป็นคนร่ำรวยแต่เขาก็ยังไม่หายนึกถึงผู้หญิงที่ให้เงินเขาตอนแรกจนทำให้เขาเติบโต เขาจึงไปตามหาผู้หญิงคนนั้นทำให้เจอผู้หญิงคนนั้นในที่สุด พอเจอผู้หญิงคนนั้นเขารีบวิ่งไปหาด้วยความดีใจผู้หญิงคนนั้นดีใจมากที่ได้พบเจอเขาที่สุดยอมไม่ลืมเขา ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าว่าไม่อยากมีใช่ความสำเร็จอยู่ที่นั่น และเราไม่ควรลืมคนที่ทำดีกับเรา